Yamaha Majesty สองร้อยห้าสิบ คือสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความสบาย ความแรงและความลื่นไหลในการใช้งานจริงบนท้องถนน ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือออกทริประยะไกล โมเดลนี้ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ แม้จะไม่ใช่โมเดลใหม่ล่าสุดแต่ยังครองใจสายสกูตเตอร์ทัวริงที่ต้องการความนุ่มนวลและความมั่นคงเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้ช่อง Road Ruhsh จะพาไปสัมผัสประสบการณ์แบบเต็มๆว่าเจ้า Majesty สองร้อยห้าสิบ คันนี้ยังมีอะไรน่าสนใจและทำไมมันถึงเป็นสกูตเตอร์ที่หลายคนยังอยากได้มาครอบครอง เมื่อมองจากภายนอก Yamaha Majesty สองร้อยห้าสิบ จะให้ความรู้สึกภูมิฐานด้วยดีไซน์โค้งมนลู่ลม ตั้งแต่ส่วนหน้าจรดท้ายตัวรถมีทรงยาวที่ออกแบบเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้านแอโรไดนามิก การจัดวางไฟหน้าคู่ทรงเรียวยาวทำให้รถดูทันสมัยและโดดเด่นแม้จะเป็นโมเดลคลาสสิก ส่วนแฟริงด้านหน้าออกแบบมาเพื่อช่วยตัดลม ทำให้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างนิ่งและมั่นคงมากขึ้น ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดแข็งของ Majesty มาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วที่ให้ฟีลเหมือนสกูตเตอร์ทัวริงยุโรประดับพรีเมียม ท่านั่งของรถรุ่นนี้ถือว่าสบายมาก เบาะถูกออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนอย่างเต็มรูปแบบ ตัวเบาะมีความยาวและกว้างทำให้ขับขี่นานๆแล้วไม่เมื่อยง่ายพื้นที่วางเท้าด้านหน้าก็กว้าง สามารถวางแบบเหยียดออกไปข้างหน้าได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของสกูตเตอร์ทัวริง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในยุคของ Majesty หลายคนที่เคยขี่มักจะบอกตรงกันว่าถึงจะเป็นรถเก่า แต่ความนั่งสบายยังเหนือกว่าสกูตเตอร์ใหม่ๆบางรุ่นด้วยซ้ำ ในส่วนของเครื่องยนต์ Majesty สองร้อยห้าสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงบิดลื่นไหลตั้งแต่ต้นยันปลาย ไม่ว่าจะออกตัวจากหยุดนิ่งหรือเร่งแซงในช่วงกลางก็ทำได้อย่างมั่นใจ อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาแบบรถสมัยใหม่ แต่ความนิ่งความเนียนและความเรียบขององค์การส่งกำลังคือเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก ความเร็วปลายของรถสามารถไปถึงระดับที่ใช้งานจริงได้สบายบนถนนใหญ่ และยังคงนิ่งแม้วิ่งด้วยความเร็วค่อนข้างสูง ตัวรถหนักกำลังดีทำให้มีความรู้สึกมั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือเจอกระแสลมสวน ระบบช่วงล่างของ Majesty สองร้อยห้าสิบ ถือว่าทำออกมาได้นุ่มและซับแรงกระแทกได้ดีมาก เวลาเจอถนนครุขระหรือหลุมเล็กๆ รู้สึกได้เลยว่ารถช่วยดูดแรงกระแทกออกไปแทบทั้งหมด ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายและไม่เมื่อยล้าเมื่อขับขี่นานๆด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่ให้ฟีลสปอร์ตเล็กๆ แต่ยังคงความนิ่งแบบสกูตเตอร์ขนาดกลาง ขับในเมืองก็ลื่นขับออกต่างจังหวัดก็สบายและเมื่อรวมกับความนิ่งของตัวรถทำให้ Majesty เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่หลายคนยกให้เป็น รถนั่งสบายที่สุด รุ่นหนึ่งตลอดกาล ด้านเบรกใช้ดิสเบรกที่มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการหยุดรถในสถานการณ์ต่างๆ แม้ไม่มีเทคโนโลยี เอ บี เอส แบบรถรุ่นใหม่แต่การตอบสนองของเบรกถือว่าเชื่อถือได้ และสามารถควบคุมจังหวะได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะเมื่อขี่แบบนุ่มนวลและไม่เร่งแรงจนเกินไป ความบาลานซ์ของรถช่วยให้การเบรกมีความมั่นคงมากขึ้น ซึ่งจุดนี้เป็นสิ่งที่คนใช้ Majesty ส่วนใหญ่รู้สึกประทับใจ ในส่วนของพื้นที่เก็บของ Majesty สองร้อยห้าสิบ ให้มาแบบจัดเต็มใต้เบาะมีพื้นที่ใหญ่สามารถจุหมวกกันน็อกเต็มใบได้แบบไม่ต้องฝืน แถมยังสามารถใส่ของเพิ่มเติมได้อีกพอสมควร ช่องเก็บของด้านหน้าก็มีขนาดกำลังดี เหมาะสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆ เช่นถุงมือกระเป๋าสตางค์หรือของส่วนตัวอื่นๆ ถือว่าใช้งานง่าย และตอบโจทย์สายเดินทางที่ต้องการพื้นที่ใส่ของเยอะๆ มาตรวัดของรถเป็นแบบอนาล็อกคลาสสิก มีเรือนไมล์วัดรอบวัดความเร็วและหน้าจอข้อมูลกลางขนาดเล็กที่ให้ข้อมูลพื้นฐาน เช่นระยะทางและนาฬิกาถึงจะไม่ล้ำแบบจอ ที เอฟ ที แต่ก็ให้ความรู้สึกเรโทรผสมความหรูที่ยังดูดีจนถึงปัจจุบัน รวมถึงตำแหน่งการจัดวางที่อ่านง่ายเวลาใช้งานจริง เวลาอยู่บนท้องถนน Yamaha Majesty สองร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขี่รถที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อทัวริงจริงๆ เครื่องยนต์เดินนิ่งมาก แทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนเข้ามารบกวน ขี่ในเมืองก็คล่องตัวพอสมควรแม้ตัวรถจะใหญ่ แต่ไม่ถึงกับเทอะทะจนควบคุมยาก ส่วนการขี่ออกต่างจังหวัดคือจุดที่รถทำได้ดีที่สุด ความนิ่งความสบายและการกันลมจากแฟริงหน้าช่วยให้การขี่ระยะไกลเป็นเรื่องง่าย ช่วยลดความเหนื่อยล้าเมื่อขี่ทางตรงนานๆได้ดีมาก อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบคืออายุการใช้งานของรถรุ่นนี้ค่อนข้างทน เครื่องยนต์ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่าย และอะไหล่ยังหาได้สบายทั้งของแท้และของเทียบ ช่างทั่วไปก็ซ่อมได้ไม่ยุ่งยากทำให้เป็นรถที่เหมาะกับคนที่อยากมีสกูตเตอร์ทัวริงดีๆในราคาเอื้อมถึงและค่าดูแลไม่สูงจนเกินไป สำหรับสายแต่ง Majesty สองร้อยห้าสิบ ยังเป็นรถที่สามารถนำไปปรับแต่งได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแนวทัวริงเต็มรูปแบบเพิ่มกล่องท้าย กล่องข้างเพิ่มไฟสปอตไลท์หรือแต่งแนวสตรีทให้ดูเพรียวและเรียบหรู ใส่ท่อแต่งเปลี่ยนโช้คหรือใส่ล้อพิเศษก็ทำให้รถดูเท่ขึ้นได้สบายๆรถรุ่นนี้แม้เป็นโมเดลเดิมแต่ศักยภาพในการต่อยอดยังสูงมาก ทำให้มันยังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักสกูตเตอร์ทั่วโลก โดยรวม Yamaha Majesty สองร้อยห้าสิบ คือสกูตเตอร์ที่ผสมผสานความสบาย ความแรงและความทนทานเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขี่ง่ายนั่งสบายวิ่งไกลดีและยังคงเอกลักษณ์ที่หารถใหม่ๆมาแทนได้ยาก แม้จะผ่านมาหลายปีแต่ยังให้ฟีลพรีเมียมแบบที่หลายคนหลงรัก ใครที่กำลังมองหารถทัวริงในงบประหยัด หรืออยากได้รถที่ขี่ทุกวันได้อย่างสบายใจ Majesty สองร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจมาก และนี่คือรีวิวจากช่อง Road Ruhsh ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของช่องครับ